สุขภาน้องแต้ค่ะวนนี้ก็คัดเกยในเฟซบุ๊กเลยก็เลยข่าวกันเนาะลุงเหงเขาตั้งกงุ่มฉาเลยดูตายกว่างี้มองเจอครับเมือปานเท้าค้าแต่จะเป็นบูตเเ็ง,งลงุงค่ำมานเนาะบุตรเ็งลุงค่ำได้เป็นมารมาผู้เ,เ,เ,เปปิ็นมานเฮ็ดมาเฮ็ดท่ายเขาครับก็เพราะว่าปานเขาได้ซ้ำเป็นแต่เท้าหนังกันมาเฮ็ดท่ายกันเองก็ คนเท้าขาไปรูดชุนกว่านี่นเราเป็นมองใจขนาดนีเพยครัผลพิษผลทุกแก้ขาบลมพัดแก็บตัดเจ็กนรามันอยู่ที่ก้นเมืองคนตั้งหนำก็เตร๋ยวหุ้กันเยู่ว่าจะสนอเป็นหรือะคิดปลทุกนี่ก็เอาลายมันจะหลัดเว้ยมานเลยครับื่ยจอมหลังคาเป็นผู้สงไปม้อนก้องเนี่ยก็ขาก็ใครโยกของคว้มหรืองคำไหนมามาใครเนลองมองใจสอันค่าตัวค่า ท <inequ ity. S 1> ับถูกว่าคือมันจากดินเป็นับก็เพื่อเขาขาดเป็นเต้นการนี้มันมันป้อมกนเลยค่ะาถกเดี๋ยาวันตายห้านี่ยนคขับแต่ได้ตัวขาดครับขอบด้วยคับความของยายสันลอยกับจึงเลียวครัเดี๋ยวมาเหยียมือกีล้วครับผมต้องเคุยว่าเด็กขัดต้องเนี่ยเดี๋ยวมันขัดเป็นหวานเดีียวมันขัดจซ้อมตัวยายจุจึงเลียวขันเออพอมันผิดมาเดีียวมี สเต๊ะโชว์ขนาดเป็มทีหนีน่กตีตังออาาเหมืชุ่จีเป่งหลอนเขาคันแน่เจอาหมอสายเสียด้วย มาเป็นคนมีกูโสดีฮือเด็กนุ่มเยิใจย่องยอมันคนหวานคนชนยุเอามาเป็นเพงนั่งเยาวานเขาคนเอิงหึงมาโหปซาเยาใครก็คือทำมีเ่าแกนมันไทยวาง Oh. กมีหันเธอแล้วก็มั่นใจยุ่งต่อ เป็นคนมีกูโซลีก็ทำหายลงซ้ำจอมหลังมาหมูคำกูขึ้นลุงคำเลยตกสังทำหายจอมผานวันเมืองยาวหูนั่งกอข้านจุ่มไม่กอเด็กย้อนหมูเลิจุ่มเลิก็ตกเก็บมันจุ่มเลิจุมจ่มเลยก็ตื้นไลล มันเอาความผู้เฮลุงคาห้องป่าจะทําอยู่เป็นตามคือยามนั้นเอ,นอ่าซ้อมเพื่อไหวนั่นลุงคาเลยบอกามาคืนมาขับเดินขับยางไหโตัวนาเจดฟองดูหับอึงสั่งมีหึง,งวงพู ถ้าเป็นคนมีกูโสลีก็ทาใหยลงซ้ำจอมหลังมาหูคำคืนลุงคำเลยตกใจทำให้จอมบานวันเมืองยาวหูนั่นก็ข้ามจุมไลนก็เด็กย้อนลุงจุมเลยก็ตกเก็บมันจุมเลยจุ่มลยก็ตกเ,กเกติมไหล ไวพฟกขึ้นมาอับเลิดหักยางไว้โตนาเจ็บปองดวอัมหึงสั่งม